สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทยว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาหรือไม่มาดามแป้งโพสต์ช็อตเจรจากับเอริค คาห์ล แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดน หวังดึงมาผนึกกำลังกับทีมชาติไทยในการคัดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก และเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ งานนี้ทำเอาแฟนบอลไทยเตรียมชมแบ็กซ้ายรายใหม่อิมพอร์ตจากยุโรปได้เลย หลังจากที่มาดามแป้งว่าที่นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ โพสต์ภาพวิดีโอคอลกับเอริค คาห์ล ทาบทามให้เอริค คาห์ลมาช่วยทีมชาติไทยคัดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก และฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ โดยเบื้องต้นเอริค คาห์ลเจ้าตัวสนใจที่จะมาเล่นให้กับทีมชาติไทย ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการปรึกษากับครอบครัว สำหรับเอริค คาห์ลปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี เคยติดทีมชาติสวีเดนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด มาแล้ว ปัจจุบันเอริค คาห์ลเจ้าตัวเล่นกับทีม เอ จี เอช อาร์คูดในลีกเดนมาร์ก ซึ่งเป็นลีกเดียวกับนิโคลัส มิเคลสัน หากมาดามแป้งดีลกับเอริค คาห์ลสำเร็จถือว่าไทยเราได้ของดีพอสมควร เป็นที่แน่นอนแล้วว่าทีมชาติไทยของพวกเราอาจหมดสิทธิ์ใช้งานธีรศิลป์ แดงดา กองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมในการคัดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก หลังจากที่เจ้าตัวอาจหายไม่ทันในการคัดฟุตบอลโลกสองนัดแรกที่จะพบกับจีนในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน และบุกไปเยือนสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เรามาดู ห้ากองหน้าตัวแทนของธีรศิลป์ แดงดาว่ามีใครกันบ้าง รายแรกเป็นปรเมศ อาจวิไล กองหน้าจากเมืองทองยูไนเต็ด อายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้ว ในชุดที่คว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ปัจจุบันเป็นแกนหลักของทีมเมืองทองยูไนเต็ด รายที่สองเป็นศุภชัยใจเด็ด กองหน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร เจ้าตัวสลัดอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การันตีดาวซัลโวไทยลีกฤดูกาลล่าสุด รายที่สามเป็นศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าจาก โอ เอช เลเว่น ในลีกเบลเยียม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ศุภณัฏฐ์ เหมือนตามีทั้งความเร็วและความแข็งแกร่ง เลี้ยงกินตัวได้ดี เล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าและปีก รายที่สี่เป็นธีรศักดิ์ เผยพิมาย กองหน้าจากการท่าเรือ เอฟ ซี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ฤดูกาลนี้เจ้าตัวยิงไปแล้ว ห้า ประตู นำเป็นดาวซัลโวแข้งไทยในขณะนี้ โดยเจ้าตัวคอยลงมาเป็นซุปเปอร์ซับให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ลงมาเมื่อไหร่เป็นเรื่องทุกครั้ง และรายที่ห้าเป็นยศกรบุรพา กองหน้าม.ปลายจากชลบุรี เอฟ ซี อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร โดยยศกรบุรพา เจ้าตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วในนัดที่เจอกับจอร์เจีย โดยยศกรบุรพาเจ้าตัวมีความแข็งแกร่งใหญ่หนาดุดันครองบอลได้ ไปกับบอลได้ดี และจบสกอร์ได้คม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าใครจะเป็นทายาทของธีรศิลป์ แดงดา หลังจากเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บ อาจจะหายไม่ทันในนัดที่เจอกับจีนและสิงคโปร์ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ